เรียนดี มีคุณธรรม โรงเรียนกบินทร์วิทยาก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อแรกก่อตั้งใช้ชื่อ โรงเรียนปากน้ำกบินทร์บุรี ในปีแรกใช้หอประชุมอำเภอกบินทร์บุรี ศาลาการเปรียญวัดท่าพาณิชย์ และโรงฝึกงานของโรงเรียนกบินทร์บุรี เป็นสถานที่เรียน ต่อมาในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทางราชการได้อนุมัติเงินค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างเพื่อสร้างอาคารเรียนแบบ ศูนย์ ศูนย์ หก จำนวน หก ห้องเรียน จึงได้ย้ายมาสร้างอาคารหลังใหม่บริเวณที่ดินติดกับหมู่บ้านหนองค้าและบ้านสะดู หมู่ หก ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินที่สร้างเป็นที่ดินของประชาชนบริจาคและซื้อในราคาถูกรวม ยี่สิบสี่ ไร่ และได้ทำพิธีเปิดอาคารเรียนเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีพลตรีสามารถ ไววานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้นเป็นประธานในพิธี และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนกบินทร์วิทยา ตั้งแต่นั้นมา ต่อมาในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมทางหลวงได้ตัดถนนสุวรรณศรผ่านหน้าโรงเรียน ทำให้ที่ดินของโรงเรียนวัสดุ บู่บำรุงวิทย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษา สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ทำให้ที่ดินของโรงเรียนวัสดุถูกตัดแบ่งมาอยู่ฟากเดียวกับโรงเรียนกบินทร์วิทยา และคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัสดุ บู่บำรุงวิทย์ ได้มอบที่ดินดังกล่าวให้เป็นสมบัติของโรงเรียนกบินทร์วิทยา ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกหก หมู่ หก ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายสมมาตร กมลวิบูลย์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณัฐประภัส ชัยวัฒนโชติ นายกฤชกรโยธาทิพย์ นายสุชาติ สืบทอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน คณะผู้บริหารครู และบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก คน โดยแบ่งเป็น คณะบริหารจำนวน สี่ คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จำนวน เก้า คน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน สิบสอง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จำนวน สิบสอง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จำนวน สิบสาม คน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี จำนวน ยี่สิบสอง คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จำนวน หก คน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา จำนวน สี่ คน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จำนวน สี่ คน กลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำนวน สี่ คน ฝ่ายธุรการ จำนวน หนึ่ง คน พนักงานจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง จำนวน หก คน นักการจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างจำนวน หก คน พนักงานขับรถจำนวน หนึ่ง คน มีตาหนุมานเป็นตาประจำโรงเรียน ตัวหนุมานหมายถึงสิ่งที่แตกดับไปแล้วไม่สลายไม่ตาย การมีสติ พระขรรค์หมายถึงการมีความรู้ที่ลุ่มลึก เฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหา ตี หมายถึงการเข้าถึงพระรัตนตรัยสามประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จักรหมายถึงความรู้ที่มีอยู่รอบตัวในการแก้ปัญหา มือที่ว่าง หมายถึงการไขว่คว้าในสิ่งที่หวังของชีวิต เดือน ดาว หมายถึงเป้าประสงค์ที่สูงสุดของชีวิตที่ต้องไปให้ถึง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน สะอาด วินัย วิชาการ บริการชุมชน โดยมีสีฟ้า น้ำเงิน เป็นสีประจำโรงเรียน สีฟ้า หมายถึงความคิดที่กว้างไกล สีน้ำเงิน หมายถึงความหนักแน่น ความอดทน ความอดกลั้น ดอกราชพฤกษ์ เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน อักษรย่อคือ กว วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณธรรม นำสู่ความเป็นพลโลก อย่างยั่งยืน อัตลักษณ์วิถีพุทธ ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนกบินทร์วิทยามีพื้นที่ทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ไร่หนึ่งงาน สิบแปด ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนแบบสหศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยแบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มี เก้า ห้องเรียนแบ่งเป็นห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องธรรมดาจำนวน แปด ห้อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มี เก้า ห้องเรียนแบ่งเป็นห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องธรรมดาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จำนวน สาม ห้อง ห้องธรรมดาศิลป์ภาษาอังกฤษ จำนวน สอง ห้อง ห้องธรรมดาศิลป์ภาษาจีน จำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องธรรมดาศิลป์ทั่วไป จำนวน สอง ห้อง อาคารสถานที่ภายในโรงเรียนกบินทร์วิทยา อาคารหนึ่งเป็นอาคารที่ใช้ในการติดต่อราชการ คือห้องบริหารวิชาการ ห้องทะเบียน ห้องบริหารงบประมาณ ห้องบริหารงานทั่วไป ห้องธุรการ ห้องผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกบินทร์วิทยา ห้องรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และห้องปฏิบัติการโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับการกระจายอำนาจ อาคารสองประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องพักครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้องดนตรีไทย และห้องนาฏศิลป์ อาคารสามประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องพักครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ห้องกิจการนักเรียน ห้องคอมพิวเตอร์สอง ห้องธนาคารโรงเรียน และห้องประชาสัมพันธ์ อาคารสี่ประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องพักครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กับกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้องคอมพิวเตอร์สี่ ห้องแนะแนว และธนาคารรีไซเคิล อาคารห้าประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องพักครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้เทคโนโลยี ห้องเรียนคอมพิวเตอร์หนึ่ง ห้องเรียนคอมพิวเตอร์สาม ห้องปฏิบัติการ ที โอ ที หนึ่ง ห้องปฏิบัติการ ที โอ ที สอง และห้องประชุมช่อชัยพฤกษ์ อาคารคหกรรมประกอบด้วย ห้องเรียน ห้องพักครู กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ อาคารทัศนศิลป์ประกอบด้วย ห้องเรียนทัศนศิลป์ ห้องสมุด ห้องพยาบาล เรือนไทย อาคารฝึกงานประกอบด้วย ห้องเรียนเกษตร โรงอาหารประกอบด้วย สหกรณ์ ร้านค้า อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ โดมอเนกประสงค์ หอประชุมบรมราชาภิเษก สนามฟุตบอล สนามลู่วิ่งมาตรฐาน สนามฟุตซอล สนามตะกร้อ ศาลาตีมุก จุดบริการน้ำดื่ม ห้องสุขาหญิงอยู่ฝั่งทิศตะวันออก ห้องสุขาชายอยู่ฝั่งทิศตะวันตก คนเราทุกคน ย่อมมีหน้าที่ที่ต้องทำ หน้าที่ของเด็กนั้นสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้มีวิชาความรู้และคุณธรรมความดี จะได้สามารถพึ่งตนเองได้ สร้างความสุขความเจริญให้แก่ตนแก่ส่วนรวมได้ในอนาคต เด็กทุกคนจึงต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความอดทนและภาคเพียรอยู่เสมอ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินาถธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท ลงนาม ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน และราชวังดุสิต วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฟ้าน้ำเงินนั่นหนา เลือดและกายาที่ฟ้าประทาน เราจะมุ่งมั่นสั่งสมอุดมการณ์เพื่อเกียรติสถานกบินวิทยา พวกเราทุกคน ร้อยเนื้อที่เดียวกัน เราจะสมัครสมานและมุ่งมั่นการศึกษา เรารักในถิ่นแห่งแดนดินกบินวิทยา เราจะบูชากว่าชีวิตสิ้นมาลาย